เป็นจุดที่ชมพระอาทิตย์ที่สวยตอนพระอาทิตย์ตกดินนะ เดี๋ยวจะรอตอนเย็นอีกนาทีหนึ่งนะคะ มีเพื่อนด้วย elephant ช้างนะคะ เพื่อนพี่ฟ้าเอง นะคะไปรีสอร์ท เป็นจุดที่ชมพระอาทิตย์ที่สวยตอนพระอาทิตย์ตกดินนะ เดี๋ยวจะรอตอนเย็นอีกนาทีหนึ่งนะคะ มีเพื่อนด้วย elephant ช้างนะคะ เพื่อนพี่ฟ้าเอง นะคะไปรีสอร์ท นี่นะคะ มานั่งเย็นๆมีเก้าอี้โยก พี่ฟ้านั่งจะหักไหม เป็นจุดที่ชมพระอาทิตย์ที่สวยตอนพระอาทิตย์ตกดินนะ เดี๋ยวจะรอตอนเย็นอีกนาทีหนึ่งนะคะมาหาตรงนี้ได้โอ้วิว งามมาก นี่นะคะ นั่งถ่ายรูปชิวๆเลยนะ ต้นใหญ่มาก นี่นะคะบริเวณรอบๆรีสอร์ท นี่ค่ะมีเก้าอี้ด้านนอก ให้เดินนะคะ โอ้ต้นจามรีนะคะ คือต้นก้ามปูเรานะ ต้นใหญ่มาก นี่นะคะบริเวณรอบๆรีสอร์ท สวยงามมากๆนะคะ มาหาตรงนี้ได้โอ้วิว งามมาก นี่นะคะ นั่งถ่ายรูปชิวๆเลยนะ ต้นใหญ่มาก นี่นะคะบริเวณรอบๆรีสอร์ท สวยงามนะคะ อืม โอ้ยต้นจามรีต้นใหญ่มาก อืม อืม โอ้ยต้นจามรีต้นใหญ่มาก อืม สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาพักโรงแรมที่โขงเจียมนะคะ ตรงแม่น้ำสองสีนะ เตียงน่ารักมากเลย แม่น้ำโขงของเรานะ สวยงามมากๆนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาพักโรงแรมที่โขงเจียมนะคะ ตรงแม่น้ำสองสีนะ เตียงน่ารักมากเลย ตื่นเช้าๆเนาะ ตื่นมาเช้าๆเนาะ ลมเย็นสบายเลย สระว่ายน้ำอยู่ด้านนู้นแต่ไม่เดินไป ก็ให้ดูรีสอร์ทตรงนี้ก็พอละ นี่นะคะ แม่น้ำโขงของเรานะ นี่นะคะห้องพัก ห้องพักของเราเองนะคะ ตอนเย็นมานั่งทาน ต้นใหญ่มาก นี่นะคะบริเวณรอบๆรีสอร์ท เป็นจุดที่ชมพระอาทิตย์ที่สวยตอนพระอาทิตย์ตกดินนะ เดี๋ยวจะรอตอนเย็นอีกนาทีหนึ่งนะคะ สวยงามมากๆนะคะ อืม โอ้ยต้นตามมะเลต้นใหญ่มาก อืม ตื่นเช้าๆเนาะ ตื่นมาเช้าๆเนาะ ลมเย็นสบายเลย นี่นะ ก็จะเดินตาม ให้ชมดูรีสอร์ทนะ มีสระว่ายน้ำด้วยนะคะ นี่นะ ก็จะเดินตาม ให้ชมดูรีสอร์ทนะ มีสระว่ายน้ำด้วยนะคะ สวยงามมากๆนะคะ นี่นะ ก็จะเดินตาม ให้ชมดูรีสอร์ทนะ มีสระว่ายน้ำด้วยนะคะแล้วก็เป็นรีสอร์ท นี่นะคะ มานั่งเย็นๆมีเก้าอี้โยก พี่ฟ้านั่งจะหักไหม <laughs> สวยงามนะคะ เป็นจุดที่ชมพระอาทิตย์ที่สวยตอนพระอาทิตย์ตกดินนะ เดี๋ยวจะรอตอนเย็นอีกนาทีหนึ่งนะคะ นี่นะคะนี่มีเก้าอี้เยอะเลย ต้นใหญ่มาก นี่นะคะบริเวณรอบๆรีสอร์ทนะคะ สวยงามนะคะ นี่นะ ก็จะเดินตาม ให้ชมดูรีสอร์ทนะ มีสระว่ายน้ำด้วยนะคะ เห็นไหมคะ เปิดประตูออกไปนะ ปึ๊บ สวยงามมากๆนะคะ มาหาตรงนี้ได้โอ้วิว งามมาก นี่นะคะ นั่งถ่ายรูปชิวๆเลยนะสวัสดีค่ะเพื่อนๆมาพักโรงแรมที่โขงเจียมนะคะ ตรงแม่น้ำสองสีนะ เตียงน่ารักมากเลย สวยงามนะคะ นี่นะคะ เปิดประตูออกไปนะ ปึ๊บ สวยงามมากๆเลยตอนเช้าเดี๋ยวก็จะมาไลฟ์วิดีโอให้ดูตรงนี้แหละ นี่ค่ะมี เก้าอี้ด้านนอก ให้เดินนะคะ โอ้ต้นจามรีนะคะ คือต้นก้ามปูเรานะ วันนี้รีบเข้ามาเช็คก่อนนะคะเอากระเป๋ามาเก็บ วันนี้รีบเข้ามาเช็คก่อนนะคะเอากระเป๋ามาเก็บ อืม โอ้ต้นจามรีต้นใหญ่มาก อืม มาหาตรงนี้ได้โอ้วิว งามมาก นี่นะคะ นั่งถ่ายรูปชิวๆเลยนะ นี่ค่ะมี เก้าอี้ด้านนอก ให้เดินนะคะ โอ้ต้นจามรีนะคะ คือต้นก้ามปูเรานะ นี่ค่ะมี เก้าอี้ด้านนอก ให้เดินนะคะ โอ้ต้นจามรีนะคะ คือต้นก้ามปูเรานะ นี่นะคะห้องพัก ห้องพักของเราเองนะคะ ตอนเย็นมานั่งถ่าย สระว่ายน้ำอยู่ด้านนู้นแต่ไม่เดินไป ก็ให้ดูรีสอร์ทตรงนี้ก็พอละ นี่นะคะ เดินเช้าๆเนาะ ตื่นมาเช้าๆเนาะ ลมเย็นสบายเลย นี่นะคะห้องพัก ห้องพักของเราเองนะคะ ตอนเย็นมานั่งถ่ายแล้วก็ไปรีสอร์ท นี่นะคะ มานั่งเย็นๆมีเก้าอี้โยก พี่ฟ้านั่งจะหักไหม สวยงามมากๆเลยตอนเช้าเดี๋ยวก็จะมาไลฟ์วิดีโอให้ดูตรงนี้แหละ สวยงามมากๆนะคะ เป็นจุดที่ชมพระอาทิตย์ที่สวยตอนพระอาทิตย์ตกดินนะ เดี๋ยวจะรอตอนเย็นอีกนาทีหนึ่งนะคะสวัสดีค่ะเพื่อนๆมาพักโรงแรมที่โขงเจียมนะคะ ตรงแม่น้ำสองสีนะ เตียงน่ารักมากเลย นี่นะคะนี่มีเก้าอี้เยอะเลย นี่นะคะแม่น้ำโขง สวยงามมาก อ่า เห็นไหม ตื่นมาก็เห็นแบบนี้เลย ว่า วันนี้รีบเข้ามาเช็คก่อนนะคะเอากระเป๋ามาเก็บ เห็นไหมคะ เปิดประตูออกไปนะ ปั๊บ สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาพักโรงแรมที่โขงเจียมนะคะ ตรงแม่น้ำสองสีนะ เตียงน่ารักมากเลย